มาดูเวลาเอ้ามันเลยเวลาเราขึ้นแล้วนะ ไอ้วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา แล้วมาอ่านคอมเมนต์
อาจจะยังไม่เข้ามาก็ได้ใช่ไหมคะหรือยังไงหรือว่าคอมเมนต์ฉันไม่ไหล อ๋อสงสัยคอมเมนต์ไม่ไหลนั่นเนี่ยยายทองสุขด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
อ่าถ้าปัญหาก็คือถ้าเราทำไปแล้ว อ่าแล้วก็จะเอาประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละบอกคนที่กันนะคะถ้าเราสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะต้องพูด ไปยังไงมายังไงเนาะแม่พิกุลนี่สำเร็จ จบหรือยังจบยังไง สวัสดีค่ะแม่สำลีแม่เอ็มออนทักทายแม่สำลีนะ
ตัวต่อ เอ ไอ ยืนยันตัวตนค่ะ ว่าทำงานอยู่ สม่ำเสมอนะคะ
หลับเลยนะ มันนู่นแหละตีห้านู่นแหละอ๋อมันเร่ง ตีห้าเร่งเลยกันเนี่ย ยังไม่แม่สยามไม่ว่างเลยนะคะไม่ว่างเลยขออภัย อ่าคืนนี้สองทุ่มก็อาจจะเจอกัน และอีกตอนหนึ่งก็คือ <laughs> แม่อ่อนกับแม่เล็ก <laughs> เพราะว่าคนคนคนอะไรเขาเรียกว่าสวสวนะสวสูงวัยเราเนาะจากกับเพื่อนๆจนลืมเวลาขึ้นไลฟ์จนลืมเวลาขึ้นไลฟ์ พอมาดูอีกทีหนึ่งโอ้ยสิบกว่านาทีตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้านู่นนะไปทำพิธีเหมือนกับส่งข้าวปลาอาหารเหมือนเขาจะปล่อยมาเวลานั้นประมาณนี้นะปูนสายคำก็กำลังรับชมเนาะคำปูน คำปูนสายคำก็เข้าไปหาห้องนาทีเราทุกวันทุกวันนะ ถ้าบังเอิญว่าเอ๊ะนาทีเราไปไหนเอ๊ะนาทีไปไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นนาทีเราทำไมไม่เห็นประมาณแล้วก็ เราก็จะได้ไปเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อนๆ กดหัวใจให้กันทักกันแล้วก็พูดแต่ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณเพื่อนๆเราทุกคนขอบคุณยายทองสุขนะคะขอบคุณ แต่ว่าแม่สยามมองตัวเองอ่ะไม่ได้เป็น อะไรนะไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ เมื่อวานตีหนึ่งง่วงเลย
ขออภัยขออภัย อ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พูดคุยสเพเฮระกับเพื่อน
พิสิทธิ์ <laughs> ถึงจำได้ถึงจำได้เนาะถึงจะได้รู้ถึงรู้ว่า จำชื่อแม่นเลยนะคุณพงษ์พิสิทธิ์นะ เงียบเงียบใช่หมายถึงเพื่อนๆเราเข้ามาเงียบๆใช่ไหมคะ เงียบทุกวันนั่นแหละก็อืม คนเมืองอยุธยาเนาะหน้าหน้าเหมือนคนสวยแบบโบราณ หน้าตาได้สดมากในวันนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันนะคะทำคลิปอันใดออกมาก็ขอให้เป็นที่ต้องพูดเพราะมันเป็น เป็นคำถามแล้วเป็นคำตอบเนาะแม่เสงี่ยมเคยไป แต่เช้าเลยค่ะเช้าเลย อาหารทุกอย่าง ผลไม้กี่ชนิดกี่ชนิดเนี่ย แม่แม่พรชนกเหมือนข้าวเหมือนบุญข้าวสาก เหมือนบุญคุยกันชาวครีเอเตอร์นะคะ เราจะไปคนเดียวไม่ได้ เราเขาเรียกว่า ถ้าก็ไม่ได้ไปวัด ต้องไปวัดต้องแช่ไว้อีกคืนหนึ่งนะหน่อไม้ดองเนาะแช่ไว้อีกคืนหนึ่ง เราทำเสร็จแล้วก็แช่อีกคืนนึงโอ้ไม่ได้ไปทำธุระเพิ่งเสร็จ สวัสดีค่ะแม่อุบลทักทายครูพรชนกนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนเพื่อนเข้ามาแม่เอ็มออนกับแม่เล็กนี่อ่ะแกนชี้ชี้เนาะชี้จุดเนาะชี้จุดให้ ชี้จุดให้ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนเรานี่ทุกคนนี่เงียบอ้าวนั่นนะสิของแม่เสงี่ยมยังดีอยู่นะแม่พรชนก สวัสดีค่ะแม่เสงี่ยมแม่เล็กเก๋ใหญ่เรามานะคะ ไม่เห็นภาษาอังกฤษยายมนไม่เห็นภาษาอังกฤษไปแล้วค่ะสองสองสองชื่อแล้ว <laughs> ก็คุณยายก็เลยไวเนาะแปลไม่ค่อยดักออกเนาะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยให้ได้ก็จะดีนะคะ <laughs> เดิมนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากที่มาถามข่าวกันเนาะ อ่าขอบคุณมากที่มาถามสวัสดีป้าเล็กแม่ครูพรชนก สวัสดีกันนะคะเราก็มาพูดคุยกัน ทำงานวันนี้ทำงานว่าจะทำให้เสร็จคุณอุบลนะคะยายมนก็ทักทายสวัสสวัสดีทิติรัตน์นะคะทิติรัตน์ สวัสดีคุณภาษาอังกฤษ
บริษัท เฟซบุ๊ก ที่แม่เสงี่ยมทำงานด้วยนะคะ สวัสดีชาวเรียว สวัสดีชาวคี
หัวใจให้แล้วทำไงคะอ่าแม่ครูพรชนกบอกว่าทำไงคะ โอ้ ทำไงคะพอพอพออุบลมา เกือบจะให้โทรแล้วนะเนี่ย ลืมเวลาเมื่อกี้ก็ลืมเวลาขึ้น ค่ะยังไม่ครบค่ะงานเยอะ <laughs> แม่บอลก็งานเยอะเหมือนกันนะ งานบ้านก็เยอะงานเนี่ยเพิ่งมาเจอกันอีกเนี่ยเนี่ยนะคะ ทำไมสวัสดีคุณแซบนวลอ่ะทำไมทำไมยังไงคะ คุณพงษ์พิศรีสาขอตัวนะคุณยายอ่าไปทำธุระอ๋อค่ะได้ค่ะคุณ แม่ยายมนขอบคุณนะคะยายมนขอบคุณค่ะ คุณวุฒิชัยขอบคุณคุณสนิทไพพันธ์นะคะ ขอบคุณคุณนิตยา ขอบคุณคุณน้องคนที่ยังไม่จบก็จะได้จบเร็วๆนะคะ มีข้อหนึ่งนะแม่คำพันธ์ก่อนแม่เสงี่ยมจะจบหกหมื่นนาทีเนาะ แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเขาบอกสวนโบราณ สวัสดีค่ะแม่เล็กคนงามนานเห็นไหมแม่เอ็มอ่อนยังมองเห็นเลย แม่มองก็ยังเห็นมองเห็นเห็นไหมที่ถ่ายไป ลงเลยตอนนี้มะละกอกองเต็มอยู่เลยนะ แล้วก็ทำกินนะได้เราก็จะเกิดนะคะเรามาสร้างรายได้กับ แบบนี้เนาะเรามาทำงานแบบนี้เนาะทำงานออนไลน์แบบนี้ อ่าก็คงจะ
ขออภัยนะคะ
นะ เมื่อวานตีหนึ่งง่วงไม่สำเร็จบอกเหมือนละเหมือนเรางานหนักเลยนะใช่ แม่สำลีตอบกับแม่ออน นะคะ สู้ๆค่ะแม่ออนนะคะ ความเชื่อของเชื่อความเชื่อของคนชาวบ้านหรือว่า รุ่นก่อนรุ่นก่อนๆเข้าใจว่าข้าวสากเหมือนบุญข้าวสากแต่ว่าเป็นเป็นน้องบุญข้าวสากคนละเวลา ข้าวประดับดินจะไปแต่ดึกถ้าแม่นกไม่ทำเสร็จก่อนนะแม่นกก็ไม่ได้ขึ้นไหลเนาะนะคะ ว่าแล้วขออนุญาตไปดูหนังซีรีส์ให้เพื่อนๆแม่เสงี่ยมเองก็อืมบางครั้งก็ได้ไปบางครั้งก็ไม่ได้ไปอยู่ที่คนพาไป <laughs> คนคิดถึงนะคะ แม่พี่คุณจบตอนไหนแม่เสงี่ยมไม่รู้เลยนะคะแม่สำลิดสวัสดีค่ะแม่เสงี่ยมสวัสดีค่ะแม่สำลิดนะคะน้อยสิริสุขขอบคุณคุณภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้เนาะ P A P A N G ขอบคุณสาพันปีขอบคุณแม่ครับ แล้วแล้วพันแปดในวันสุดท้ายนั่นนะ เต็มเลย ได้เต็มเลยพันแปด ระเบียบชุมชนนะเข้าไปอ่านนะคะ เราจะได้ไม่พลาด เราจะได้ไม่ทำผิดพลาดได้เนาะค่ะผลิตผลงานออกไปแต่คนที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานั้น เป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนอื่นเป็นเพื่อนเพื่อน คุณกมลทิพย์เข้ามาไหลเลยโดยที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะกับอุบลมาสวัสดีค่ะคุณพรชนก แม่มนลิสานะคะ เอ็น จี เป็นงองูนะ เอ็น จี เป็นงองู บางทีก็แปลไม่ค่อยถูกเนาะ ขอบคุณคำปูนคุณคำปูนสายคำขอบคุณทุกคนนะคะรายชื่อที่ขึ้นไปตะกี้นี้ที่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเหนื่อยเลยนะ <laughs> คำว่าเซ็นนี่มันเหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยใจเนาะ นะไม่เล็กนะเหนื่อยไหมไม่เล็ก คอมเมนต์ทักทายกันอันนั้นล่ะค่ะกดนะคะกดถูกใจรับกันไว้เป็นเพื่อน ก็จะไปหาเราอยู่หน้าเฟซเราขึ้นอยู่เรื่อยๆ <laughs> เกือบยี่สิบ นะคะก็วิ่งมาเลยนะคะวิ่งขึ้นมาเลย อันนี้ก็ลงไปสวนอีกแล้วแม่มาเวลานั้นจะมารับอาหาร การกินต่างๆที่ลูกหลานส่งไปให้ประมาณนี้เนาะเรา สงสัยไงงงอยู่เพราะว่าเรายังคิดว่ายังไม่ถึงนะยังคิดว่ายังไม่จบพันแปดเดิมนะคะสวัสดีค่ะคุณคำพันธ์คุณมนลิสาทักทายคุณคำพันธ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะคุณเสงี่ยมก็เข้าไปหาห้องนาทีเราทุกวันทุกวันนะ ถ้าบังเอิญว่าเอ๊ะนาทีเราไปไหนเอ๊ะ